ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอปืนหวังจะให้เชสโก้มีใจเลือกซบตนก่อนจะตะลุยยูโรนะ โดยสโมสรอาร์เซนอลนะฮะหวังจะปาดแมนยูเพื่อจะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้ของแอร์บาราชิก โดยก้าวออกจาก comfort zone มาเผชิญกับความท้าทายของเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับพวกเขาหลังทราบดีว่านักเตะจะเคาะสรุปอนาคตภายในช่วงสามสัปดาห์ต่อจากนี้ โดยกันนี้รายงานข่าวจากหน้าของสปอร์ตวิวบอกว่าเชสโก้เนี่ยคือสมาชิกหลักของทีมชาติสโลเวเนียที่เล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กรุ๊ป สี่ พบกับเดนมาร์ก เซอร์เบีย และก็อังกฤษตามลำดับนั้น สมาธิเพื่อที่จะลุยทัวร์นาเมนต์จะมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทำให้ผู้เล่นในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้อยากจะกำหนดทิศทางอนาคตของตนเองให้ชัดเจนซะก่อนว่าจะอยู่ต่อหรือจะต่อสัญญากับด้านของกระทิงหนุ่มเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อจะเปิดโอกาสให้สังกัดใหม่ที่เป็นระดับการแข่งขันที่สูงขึ้นในขณะนี้ล่าสุดทางเอเจนต์นักเตะก็ได้ออกมาย้ำจุดยืนว่าจะยังเล่นที่ลีกชั้นนำยุโรปต่อไปแบบไม่สนใจในข้อเสนอของซาอุดิโปรลีก ส่วนจะออกหัวหรือก้อยนั้นขอพิจารณาความเป็นไปได้ในทุกทางให้รอบด้านซะก่อนแล้วจะให้คำตอบก่อน สิบสี่ มิถุนายนนี้แน่นอนนะ เพราะนอกจากปืนใหญ่ทาง เอซี มิลานเองก็หมายตาในครั้งนี้เช่นเดียวกันสัญญาปัจจุบันของเชสโก้มีจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ผลงานฤดูกาลล่าสุดนะฮะ สิบเก้า ประตูกับอีกสามแอสซิสต์ค่าจิตสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านยูโร หรือราว ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์โดยทีมชาติสโลเวเนียเองยังคงมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองนัดต้นเดือนหน้าพบกับทางด้านของอาเซอร์ไบจานวันที่สี่มิถุนายนและก็บัลแกเรียวันที่แปดมิถุนายนในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เหนื่อยอย่างแน่นอนแมนยูของเราเรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงภาคสองผีตบตีเสือใต้แย่งกลางเด็กเทพจากทางด้านของโกเตบ็อกซ์โดยสโมสรแมนยูศึกชิงดีชิงเด่นกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในทุกส่วนของอุตสาหกรรมฟุตบอลล่าสุดนั้นหมายตากองกลางดาวรุ่งของ ไอ เอฟ เค โกเจนบ็อกซ์นะฮะของออสตราเวคานสวีเดนคนเดียวกันอีกในขณะนี้โดยการรายงานจากด้านของ Expressen สื่อท้องถิ่นบอกว่าทั้งแมนยูและก็เสือใต้เองนั้นให้เครือข่ายแมวมองตนเองมาเช็คฟอร์มมาริกจูเนียร์ยัสคูเน่วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีของ ไอ เอฟ เค โกเตบ็อกซ์ ในเกมปราบมาบี้ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งดาวเตะสัญชาติมาลีตัวนี้อาจจะตัวเล็กหน่อยนะฮะแค่ ห้า ฟุตกับอีก เจ็ด นิ้ว สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร แต่ว่าเด่นในเรื่องของทักษะเซนส์บอล วิสัยทัศน์การผ่านบอล และก็การสอดแทรกทำประตู โดยทางด้านของคุณสมบัติดังกล่าวถูกนำไปเปรียบเทียบกับอดีตนักเตะอย่างทางด้านของชาบีเอร์นันเดส หรืออันเดส อิเนสตา ตำนานบาร์เซโลนาด้วยวัยวุฒิปัจจุบันทั้งสองสโมสรเองก็เชื่อได้เลยนะว่าสามารถที่จะพัฒนาสรีระขึ้นไปอีกดูรวมแล้วสองนิ้วนะฮะจึงไม่ได้กังวลในเรื่องของหน่วยก้านขอแค่ติดตามผลงานให้แน่ใจนะว่าของจริงจะเป็นยังไงส่วนสัญญาปัจจุบันนั้นมีจนถึงช่วงปี สองพั ยี่สิบแปด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้แมนยูเล็งแข้งแทนที่เดอะหมุนนะ โดยแมนเชสเตอร์เด็ดมองหาแข้งรายใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนที่เดอะหมุนนะฮะหรือว่าแอนโทนีจากการเปิดเผยของกูรูตลาดซื้อขายนักเตะในขณะนี้โดยหลังจากที่แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาเองนั้นไม่สามารถที่จะรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องกับด้านของแมนยูทำให้ล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูในด้านการตลาดซื้อขายผู้เล่นชาวอิตาเลียนเปิดเผยบอกว่าจากการพูดคุยภายในทีมของปีศาจแดงเองนั้นได้ระบุให้ไมเคิล โบริเซ่มิดฟิลด์ริมเส้นของคริสตัลพาเลซกลายเป็นเป้าหมายหลักในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางด้านของแมนยูต้องการผู้เล่นริมเส้นที่จะเข้ามาแทนที่แอนโทนีในตำแหน่งตัวจริงจากการที่นักเตะเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังหลังถูกดึงมาจากด้านของอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมเมื่อช่วงสองปีที่แล้ว โดยนอกจากนี้เองมีการรายงานอีกด้วยนะว่าด้านแมวมองของแมนยูนั้นก็ทำการเปิดทางให้ทีมคว้าตัวโอเรเซ่ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับแข้งวัยสองปีรายนี้และฤดูกาลที่ผ่านมานั้นลงเล่นให้กับด้านของพาเลซไปแล้วทั้งสิ้นสิบเก้านัดนะฮะทำไปสิบประตูกับอีกหกแอสซิสต์ซึ่งเวลานี้นอกจากแมนยูก็ยังตกเป็นเป้าหมายของสโมสรยักษ์ใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยซึ่งโอเดเซ่คนนี้ก็มีค่าฉีกสัญญาตามเงื่อนไขในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันนะอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะตลาดช่วงเดือนมกราคมผมบอกได้เลยนะว่าเดือดอย่างแน่นอนเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเทนฮากสะดุ้งเลยนะแมนยูเปิดฉากคุยกุนซือชั้นนำในการลุ้นเสียบแทนที่ฤดูกาลหน้าโดยแฟนผีแดงรอที่จะลุ้นแมนยูในการเปิดฉากคุยกันแล้วในศึกชั้นนำลุ้นเสียบแทนที่เอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้านะโดยกันที่ทางด้านของฟลอเรียนแพชเชนเบิร์กนะฮะนักข่าวชื่อดังของสกายสปอร์ตเยอรมนีเปิดเผยได้ว่าแมนยูทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากเจรจาเพื่อจะดึงตัวโทมัสทูเคิลมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เอริกเทนฮากในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยโทมัสทูเคิลเพิ่งจะแยกทางกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจบฤดูกาลตามที่ตกลงกันเอาไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์โดยตอนนี้ตัดสินใจที่จะพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเตรียมตัวจะย้ายกลับไปพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เคยคุมนะฮะเชลซีมาแล้วในขณะนี้ขณะที่ทางด้านของเอริกเทนฮากเองก็ยังไม่ได้มีหลักประกันว่าจะได้คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้หรือไม่ หลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้จบอันดับนะฮะแปดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตกรอบ สิบหก ทีมคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพเหลือเป็นแค่ลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพแต่ว่าต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศในขณะนี้ ล่าสุดนั้นโฟเรียนเพชเชนเบิร์กนะฮะเปิดเผยได้ว่าจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้ของโทมัสทูเคิลเนี่ยมีอยู่สองอย่างอ่าสองทางก็คือแมนยูและก็เชลซีที่เป็นทีมเก่าโดยมีการพูดคุยกันคร่าวๆในครั้งนี้บ้างแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวนะว่าเขาสนใจโอกาสที่จะได้มาทำงานกับด้านของปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะทูเคิลเนี่ยจะเป็นยังไงจะจบยังไงอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงชิงกับทางด้านของแมนยูสักหน่อยนะเมื่อแมนยูบ่อนปรับราคากันวุ่นนะฮะเต็งหนึ่งกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของกระแสกุนซือใหม่ทีมดังในยุโรปนะฮะดูแล้วเนี่ยวุ่นวายไปหมดหลังทางด้านของมาริซิโอโปเชติโนแยกทางกับทางด้านของเชลซีส่งผลให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นเต็งหนึ่งของทั้งบาเยิร์นมิวนิกและก็แมนยูในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของเบ็ดสามหกห้านะฮะเปิดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ปรับราคากุนซือคนใหม่ของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกโดยยกให้มาริโอโปเชติโนขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งทันทีหลังแยกทางกับทางด้านของเชลซีวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยการนี้ทางด้านของโปเชติโนเองก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งของเทรนเนอร์นะฮะบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังที่จะสรรหานายใหญ่คนใหม่ โทมัสทูเคิลอำลาทีมหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยพอชเองนั้นก็มีอัตราต่อรองอยู่ที่ หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุนในขณะนี้ขณะที่ทางด้านของแวงซองกอมบานีกุนซือทางด้านของเบอร์นรี่รั้งเต็งสองกุนซือใหม่บาเยิร์นอยู่ที่ราคา เก้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนตามมาด้วยฮันนี่ฟริกอดีตเทรนเนอร์ของทีมและก็โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนฟอร์ดที่อัตราต่อรองอยู่ที่ แปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุนเท่ากันในขณะนี้ซึ่งอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้อันดับที่หนึ่งเป็นมาริซิโอโปเชติโนนะฮะ หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุนอันดับสองแวงซองกอบานี เก้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนอันดับสามฮันซี่ฟริก แปดต่อหนึ่ง แทงจ่ายแปดไม่รวมทุนอันดับสี่เป็นโทมัสแฟรงค์ แปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุนอันดับห้าเป็นโรเบโตเดแชบี้ สิบหกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนอันดับหกเป็นเปาโรฟอนเซกา สิบหกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนอันดับเจ็ดเป็นซีดีซีดาน สิบแปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบแปดไม่รวมทุนอันดับที่เก้าเป็นเซบาสเตียนเฮอร์เนส ยี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายยี่สิบไม่รวมทุนในขณะนี้ซึ่งขณะเดียวกันเบ็ดสามหกห้ายังให้โปเชติโน่นะฮะเป็นเต็งหนึ่งที่ได้มาคุมแมนยูต่อจากด้านของเอริกเทนฮากโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งไม่รวมทุนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหนะผมกระแสมาแรงแซงทางโค้งนะฮะแซงซีดานของผมซะอีกเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันจะเป็นจริงได้หรือไม่และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ